สับปะรดที่นี่หวานดีนะคะ
อุ้ย ฮะ เจ้าของเพจคำคมอย่างผมจะจีบหญิงสักคนไม่ยากหรอกครับแค่ผมยังไม่เจอใครที่ถูกใจก็แค่นั้นเอง
พี่คะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ
มานางแลแบบให้เธอแล
งั้นเดี๋ยวตามไปเจอตองที่นู่นแล้วกันนะ
มานางแลแบบให้เธอแลกระบวนท่าที่หนึ่งโพสท่าที่บ้านดำแบบทำให้สาวหลง โอ๊ย
ปวดใจผมช่วยไม่ได้ แต่ถ้าปวดหลังผมช่วยได้ครับ
เฮ้ยโกรธอะไรแบบเนี้ย โอ้ โอ้โอ้
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เจ้า
โอ้ยสบายจัง
ขอบคุณนะคะ
เจ้า
คนปั้นนี่เก่งเนาะ
มานางแลแบบให้เธอแลกระบวนท่าที่สอง ชายหน้าหล่อปั้นหม้อให้สาวหลง
โอ้โห เก่งมากเลยอะ โอ้โหอันนี้สวยมากเลยค่ะ ปั้นมานานหรือยังคะ
<laughs> คือผม
มะขนาด5แก่นเป็น110 บาทเจ้า สแกนได้เลยเจ้า
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ
มีความฮักแล้วอกหักกินบะนัดดีกว่าบะนัดผู้แลหวานจนน้ำตาลร้องไห้ครับ
นี่โฆษณาเวอร์กันไปหรือเปล่าครับแม่ไหนขอลองชิมหน่อยแล้วกันนะครับ
มาได้โฆษณาแม่แค่สร้างจุดขายแบบที่เขาสอนแม่มา
อืม
โดยวิธีการใช้ก็คือเรากดเข้าไปนะคะ เราสามารถเลือก QR code ก็สามารถให้ลูกค้าสแกนได้เลยค่ะ
ความฮักก็เหมือนการตลาดต้องสร้างจุดขายให้น่าสนใจ
อุ้ย
ขอโทษทีค่ะ อันนี้สับปะรดของคุณหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ขอโทษเหมือนกันครับ
สับปะรดที่นี่หวานดีนะคะ
ครับ สับปะรดที่นี่ หวานเหมือนความรักของผมเลย
ค่ะ
ความรักมันก็เหมือนการตลาดจริงๆนะครับ ถ้าจุดขายน่าสนใจ เดี๋ยวอะไรๆมันก็ดีเอง
หนาวแล้วเนอะมาแอ่วเจียงไฮ้ อากาศก็ดีของกินก็ลำเจ้า